อยากให้น้องเฮ็ดน้ำ
พี่น้อง
สบายดี
อยากให้น้องได้เฮ็ดแน่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
มันนี่มาอุดหนุนพี่น้องเลย
อ่า
มื้อนี้
บ่าวเต้กับไอ้อ้นน้อยเพิ่นมาอุดหนุนพี่ชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สาวอ้นกับบ่าวเต้เพิ่นมาอุดหนุน
พออ้อมกินนะผมบ่อยากมีเลย
แม่นี่ทั้งหลัง
อุดหนุนหมดเลยบ่เอ้ยอ้นน้อยนี่
ที่ตาตัดมือเดียวกัน
หมดเลยบ่
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาจากประเทศออสเตรเลียพุ่นแหละ
อ๋อ
เพิ่นฝากมาในจำนวน1 ล้านมาอุดหนุนหั่น
โอ้
อันเครือข่ายเพิ่นมีแต่180,000ก็เลยอันส่วนที่เหลือก็คือให้เพิ่นไปเป็นทุน
<laughs> อืม
ลงทุนค้าขายต่ออีก
แม่นแหละเนาะ
นี่
สาลีเนาะ
มีมักสลีกับอ้อมบ่
มักสลีต้ม
กับอ่อม
อ้อม
ข้าวโพด
แล้วก็
สองอย่างบ่
อ้อมอ้อม
ออมเอ็นใส่กระหล่ำนี่ลูกเดี๋ยวแจกนี่
อ้อมเอ็นใส่กะหล่ำ
อืม
ถุงละ
5,000
ถุงละ
5,000 กีบพี่
กีบ
หมดเป็นบ่แลเฮ็
น้องอยู่
20
ลาว
ดขายแต่ละเทื่อ
บาทเนาะ
อยู่ไทยมันก็
เบิดบางที่ก็เหลือมาด้ามถุงก็พอดี
15 บาทพี่น้อง
15 บาทเนาะ
ยัง เพราะว่าบ่ได้
โอ้
อันนี้ก็
บ่หลายพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแล้วก็ตักกินกันก้อนก็เอาไปขายบัดนี้
15 บาทคือกันพี่น้องมันเป็นเงิน
15บาท
ตักใส่ถุงบางเหลือจะกินแล้วก็เอาไปขาย
ไทยเงินลาวก็5,000 กีบ
เริ่มหมานเลยเนาะเปิด
ขายเหลือมาบางเที่ยวก็บ่ได้คือลาบเป็ดบ่เบิดบ่เหลือ
ขายสามมื้อพี่น้องเอ้ย
ลาบเป็ดคนมากินเด้
บ่
เพิ่นก็ได้เริ่มขายสามมื้อเลยสิเป็นเนาะ
เป็ดก็ เป็ดน้อยสองตัวมา
พ่อแม่ยังตัดสินได้
ได้ก็กินแล้ว
อืม มื้อหน้าก็ลองไปเลาะเบิ่งแถวพุ่นเพิ่น
เอามือเด้ออลังเด้อ
ให้เพิ่นซื้อซอย
เอามือให้พ่อให้แม่เด้อมาสลี
ยังมันพ่อน
อันนี้ของสาวอ้นเมื่อฝากใน
ปันไปกินน้ำ
มากับบ่าวเต้เด้อพี่น้องสอง
เวียงกับ พ่อลูกเด้อ
หลายๆเด้อขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
คนเนาะ
อลังเอาเมื่อในเด้ออลังเด้อ
เมา
ปันกันกินนะนะ
<laughs>
เจ้าก็ได้กินเฮาก็ได้กินปันเดียว
ขอบคุณขอบใจสาวอ้นเอ้ยที่มาซอยอุดหนุน
อืม อืม
ไปซะละผู้หญิงนะลูกเจ้านะ
บุญเมื่อพูด
อ๋อไปอยู่เพื่อนแม่เบี้ยง
เออเพื่อนแม่
ลินกับ
สาวเขาหอมเพิ่นน่ะเพิ่นผู้เว้า
เบี้ย
ลินกับน้องย่า
เป็นน่ะ
อืม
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 อ่า
คือไปขนาดเนาะ
คือ
ลิ้นน้ำสองลิ้น
คือพ่อ
ลิ้นน้ำการสองคนนั่นแหละ
แต่นี่คือแต่เมฆแห้ง หูก็คืออยู่นะ
อ่า <laughs> เฮ้ยโอนมาใช่มาแต่บ้านผมบ่
มาแต่เฮือนเชโน่ค่ะ
อืม
ใกล้สิแล้วแล้วเฮือนก็เนาะเห็นเบิ่ง
อืม
ลาทิพย์กำลัง
คู่มือ บ่ได้ค่อยคอมเมนต์ได้เบิ่งอยู่เบิ่งมักเบิ่งคลิปสะอ้นหา
ใจขอบใจ
เบิ่งอยู่
เฮ็ดแหละ
ใกล้สิแล้วเด้เนาะไอ้โอนเฮือน
เจ้าเห็นอยู่บอกคอมเมนต์ค่ะเออบางทีก็คอมเมนต์บางทีก็ผัวคอมเมนต์ผัวเบิ่ง
เบิ่งส่วนหลายเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่บ่ได้คอมเมนต์ส่วนหลายบ่ค่อยได้คอมเมนต์ แบบเบิ่งคลิปมักคลิปสะอ้นแบบไปหาเฮ็ดไปหานั่น
ส่วนมากอะสิคอมเมนต์แบบว่าอ่านสติกเกอร์เอา
อืม
เออแม่น
สติกเกอร์
แต่บ่ฮู้ว่าสิพิมพ์แนวใดเนาะเอาประเทศคลิปทั่วไปบางทีเอาถ่ายตัวนั้นแล้วเอามาถ่ายตัวนี้หลักตัวนี้หลักตัวนั้นอยู่
ก็มัก เอาเฮาได้เห็นบ่บางคลิปเนี่ยมันจักอีหยังต้นมันจักอีหยังปลายไปทั่ว
คอยเฮ็ดไปแล้วก็เรื่องแล้วก็สิ้นแล้วก็เป็นเอง
เพิ่นเอามาให้ต่อทุนเพิ่นออกรถมากับอันเพิ่มทุน
พอดีเลยติดซาเล้งเลยบัดนี้
ต่อทุน
บ่สิติดซาเล้ง
<laughs>
ยังเนาะ
บ่
สิติดอยู่ฮะ
ยังได้ยอดก่อนตอนนี้กำลัง
เพิ่นว่ารถมันยังใหม่อยู่สิติดบ่ว่ารถผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่า
เฮ็ดไปก่อนเนาะ
รถมันยังใหม่อยู่เนาะเฮาคันสิติดก็
ขับไปสักพักก่อนเพิ่นว่าเพราะว่ารถมันหาก็ใหม่ๆติดซาเล้งเสียดายรถ
เฮ็ดไปก่อน
แม่น
บ่ บ่ติดก็ได้มันมีแบบอันนั่นนี่
มีแบบทอดขาวทอดออก
ทางหลังเด้ทางหลังเด้ใส่ทางหลังกันเด้เอ้ารถอันเด้
อืม แม่นแล้วเนาะ
สกตาบ่
เออสกตาทางหลังเนี่ยมันหอยหอย
เออสก
กระตา
หอย
ตา
เราเฮ็ดรถพุ่มพวงเอาก็อย่าเฮ็ด
เออ
เออ
สั้นๆนะสะอ้น
เราจะรถเสียดายรถอันหน้ายังใหม่เนาะ
มันยังไง
แม่นเลย
แต่ว่าถ้าเฮ็ดซาเล้งก็สิได้เอาเด็กน้อยนี่ไปนำได้เวลาสิไปไสเป็นว่า
อืม
ไปบ้าน
ไปได้ร้ายเนาะเสียดาย
ไปเป็นทีมเลยนะ
ซาลี่ไปบ้านกาหน้าไปบ้านสะอ้นน้อยก็ไปกันรถทีมเพิ่นเว้าพอ
ไปนำเนาะ
เด้เด้เด้ สะอ้นมาบ่
อืม
อยากเล่น
เวลาเดินทาง
จักเดือนแหละ
4 เดือนป่า
สี่เดือน
ไวเนาะ
แป๊บเดียวเนาะ
หาก็ได้เนี่ยคือว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงนำอะนะ โดนๆเฮามาเห็นเทื่อนึงแล้วคือว่าคลาดขึ้นคลาดขึ้น
ใหญ่ไว้ โอ้ย
อืม
เจ็บเลยเจ็บเลยโอ
ฮ้อนบ่จัก
้ย
อืมแม่นแหละเด็กน้อยใหญ่ไว
เด็กน้อยใหญ่ไวเนาะ
4 เดือนกับจักมือ
มันยิงตีนี่
อ่ะ
อะไรได้นะเออ
เพิ่นก็มาอุดหนุนอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ได้ครับ
ยิ่งแล้วสิยิ่ง
มาแต่บ้านพู้นแหละเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
เด่น
ฝากมาซื้อซอยพี่น้องเอ้ยอุดหนุนซอย
หมอนี่หมออันอ้วนเนาะซื้ออ้วนหมอน่ะหมอมังกร
ซอยเซฟเฟน
มังกร
ไปน้ำพ่นตลอด
ครอบครัวนี่แหละพี่น้องครอบครัวเพิ่นนี่แหละ ก็ได้เริ่มขาย3วันแล้วพี่น้องเอ้ย อ้ายเพิ่นเนาะ
นี่ก็สิเอาเมื่อทั้งยายทั้งคุณแน่
อืม
ว่ากับมันยายสีอยู่กินสะอ้นแล้วเสียมือเบิดบ่เอามือเบิดนั่นแหละเราเอารถคลิกมาให้เพิ่นมา
<laughs>
เอามือเบิดบ่ล่ะสิถือมือเบิดบ่เนี่ย
โอ้หน่อไม้
แล้วก็สิเอาเมื่อให้สร้างกินแล้วนะคะ
หน่อไม้มาใส่สอบอยู่แล้วมา
สร้างเนาะ
พอดีแหละอันสร้างนะโบกแล้วเขาละสิบ่อันเที่ยวตะกี้เขาละเที่ยวนะสร้างมาอยู่สวรรค์น้ำมันรถผัดแพงบัดนี้แหละเขาว่าเขาสิ
อืม
เฮ้ยแต่เศร้าอ่ะ
เขาเช็ดแต่เช้าเขาโบกฟ้าโบกหยังอะนะพอดีแหละเอาอันนี้แหละไปสู่เขากินแรงหมักส
เออ
แล้วของเจ้า
ลีแน่หมักสลีก็สิ
เล่นเที่ยวกับค่าน้ำมันแพงนอนกันที่ดีกว่าแล้วจะไปเมื่อบัดเดียว
แซ่บเป็นมักสลีนะสะอ้นเลยสลีใหม่ๆสดๆ
นั่นแหละ สลีหวาน
เป็นหวานบ่
หวาน
โอ้ยจะกินก่อนเด้อสะเอาประเทศคนละพักเอา
กินกันเลย
นะลองเบิ่ง
กินก็แล้วว้าวเนาะว้าว
ที่
โอ้
มึงก่อนได้
มันหวานนะสลีแบบบ่แซ่บเราคืนตะกร้าได้เลย
ซีมเบิ่งก็ได้มันหวานมันหวานนี่หวะ
คืนได้เนาะยังบ่ได้เมื่อนี่
คืนแล้วกันกันบ่แซ่บแล้วก็นั่งกินแน่นี่เห็นก่อนแล้วเว้า
เอาแล้วบ่คืนแล้วเปล่าเนาะ
คืนแล้วบ่แซ่บเนาะ เอาบ่หวานคืนใช่ปะ
เห็นอยู่เบิ่งคลิปเจ้าตอนเจ้าเสร็จไปหาน่ะ
อ๋อ
นั่งเจ้าดังไพ่ต้มหมักสลีเบิ่งคลิปเจ้า
หวานหวาน เอาหวาน
ได้ทั้งสองอย่างเนาะ
ของยาเพิ่นในตลาดมื้อเช้านี่ไปน่ะเห็นเลย
แซ่บ นี่เนี่ยน่ะ
ไปละเห็นเลยบ่กล้าเว้าเฮาน่ะบ่กล้าเว้าแล้วก็มา
ตะอ้วนกินไหมตะอ้วน
กินได้
บอกยาบอกยาเจ้าโทรหาเฮาหาเราให้เฮาในก็เฮาอยากได้มักสลี
ตะอ้วน อิ่มมาเลยพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วเด็กๆมันได้คนละพักนะ
เรามาต้มขาย เฮาบ่กล้าไปรับไปนั่นนำเพิ่นนะ เฮาบ่กล้าว่าเจ้าโทรให้เฮาในก็ยาเอ้ย
แซ่บหวาน
กินกินนะ
ขายได้แล้วก็เอาทุนไปคืนเราเราก็โทรให้พอดีได้มา
เต็มดี
เดี๋ยวมื้อหน้าเด้ออ้วนสิไปรีวิวบ้านเด้อ
ไปโลด
<laughs> บ่ได้ไปเบิ่งโดนแหละ
ไปโลดแล้วไปถ่ายโลดไปว่าจังดอกไปโลด
อ่ะ
เดี๋ยวสิได้
เฮาก็บ่ได้ไปเบิ่งโดนแหละจักว่าไปฮอดไสแหละใกล้จักว่าสิแล้วแหล้วเนาะ
70%เนาะ
70%แหละ
70 60นี่แหละ
หน้าต่างมีทางเข้าหมดเลยติเนาะ
ยัง
ยังบ่
ยังแต่บ้าน
บาน
บ้านประตู
อาจับอะค่ะ
อืม
วงกบเขาเมื่อไหร่
ห้องนอนห้องน้ำก็เป็นรูปทรงหมดติเนาะ
จับมาลูก
ได้แล้วบ่ยังบ่
ยัง มันจะก่อไปห่องไปห่องไว้เสือ
อ๋อ ยังสาบแล้วบ่ซะ
สอบมื้อนี้บ่
อืมสอบมัน
สอบ
ปาโตเนาะ เท่าใดก็เอ้ยอ้น18เสาเลยเนาะ
เราจะให้เท่านั้น
18เช้า
18เนาะปาโตพี่น้องเอ้ยใหญ่บ่เว้าเลยพี่น้อง
ยากไปกินของตัวดีจะอ้นนะฮะ
<laughs>
ไอ้บ่ดินเจ้าอยู่ประมาณแม่เรา
กิน
มาบ่อยู่เลย
ไม่ได้จะเห็นเอา
ให้เลยพี่น้อง
เราบ่อยู่เลย
ไอ้กินก็ไปเอาถั่วแม่ตักกินมาใส่กินแล้วอดเราหาย
เอ้ยอ้นเพิ่นเมาหมดเลยพี่น้องเอ้ย
เยอะอ่ะ
เพิ่นก็แบ่งให้นำ
เมาเลย เพิ่นก็ยังคืนเลยเมา
เมาแล้วเพิ่นก็ ให้พี่น้องแบ่งให้ในนี่แหละครอบครัวเพิ่นแหละนะ
มาพี่บ่อยากอยู่นะมานี่
คุณแม่เพิ่นพี่น้อง
มาพี่
ไม่หอดเนาะ
สบายดีบ่โต
อยากอยู่อยากเล่น
บอกโดดจะโยกอ่ะแม่ก็ได้
ใช่ได้บ่โตชะโนจ้ะ
แม่เพิ่นพี่น้อง
ลงสวรรค์น่ะอันบาโตสวรรค์บอกเขาลงสวรรค์
เนอมือน่ะ
<laughs>
มาสวรรค์เลย
ลงเออ
ฮะ
ไปพระลานกับว่าตัวพระลาน
มือน่ะลงสวรรค์เออก็ลงสวรรค์เอาว่ะ
เด้ไปกับอาหลังฝั่งลาวหั้นแหละ
เออเห็นในคลิปเบิ่งคลิปที่เจ้าเมื่อ
ไปเที่ยวไปหยังเกาะครัวแหละสะพานเนาะภาษาไทย
มีคนแนะนำ FC แนะนำอยู่สะอดว่าแม่มังกรไปทางบ้านสาวหน้าด้วยนะจะได้ขายหมด เส้นทางมันไกลค่ะว่ามันไกลมันของ
มันไกลพันยากลูกน้อยเนาะ
ของขายมันก็บ่หลายขนาดนั้น
เอาสายขายทั้งแม่
เห็ด
เอา
เราอะเห็ดประมาณ10หรือว่า15ถุงนั่นแหละประมาณนี้แหละ
15 14 15 ประมาณนั้นเขาลงทุน6-70ก็ขายแบบประมาณนั้น
สูงสุด
เมื่อวานนี้ก็ลาบเป็ดก็ได้11ชุด เป็ดก็ซื้อประมาณ40,000
สงสัยต้อง10,000
ชุดหนึ่ง10,000นะเฮ็ดทั้งน้ำต้มแน่แล้วก็ลาบแน่นะเป็นชุดไปเลย
มีผักนำ
มีผักมีหยังให้เพิ่นแกง
อ่า
อ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ชุด 10,000 เพราะว่าเขาปรุงอยู่ได้ล่ะ
อันใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโตด Channel Channel เนาะพี่น้องเนาะ
ช่วงนี้ก็แพงเนาะเป็น ว่าแพงเนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง
ตรงยาวตรงยาว
เป็นนัวเคยซื้อถุง 5,000 6,000 10 ไปพันเลย
สบายดีพี่น้อง
ไอ้ถุง7,000นะเดี๋ยวนี้14